คลิปนี้ผู้ชิมาสาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์ลูมิเนสกันนะคะขั้นตอนแรกนะคะคือการล้างหน้าค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปใช้คลีนเซอร์นะคะเราต้องทำความสะอาดรอบดวงตาก่อนค่ะเพราะว่าปุ่งใช้เป็นสูตรกันน้ํานะคะขอขอนุญาตทำความสะอาดรอบดวงตาก่อนค่ะอันนี้ก็คือล้างเครื่องสำอางรอบดวงตาออกเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าผุ้งจะทำความสะอาดแค่รอบดวงตานะคะเพื่อนๆนะคะจะได้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของลูมิเนสทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกจริงๆ อันนี้ก็จะมีแป้งนะคะมีบัตชออแล้วก็มีตัวที่เขียนคิ้วอยู่เนาะวันนี้ค่ะสาวๆพะมาประเทศนี้เลยนี่ค่ะลองพื้นค่ะว่าลูมิเนสพาเวอราาได้จริงหรือเปล่าราทดสอบมาดูเลยค่ะนี่นะคะอะ่นี่นะเอ,อเทสกันเลยค่ะเดี๋ยวพุทางลงไปบนผิวนะคะอย่างน,นี้เนาะจะได้เห็นกันชัดๆนี่นะขออนุญาตเงาการะจก จริงๆข้างล่างเนี่ยก็มีรองพื้ออออพอนอยแล้วแหละแต่ว่าพุ้งกลว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อว่าเอะมันชาวกาสาร์องพื้นได้จริงหรือเปล่านี่นะเห็นกันเลยถูกไหมคะเห็นสีปุ๊บเริ่มกันเลยค่ะเราก็จะทําให้หน้าเราเปียกๆียก่อนนะคะเราจะใช้ทีกันวักน้ำขึ้มานะคะนี่นะ หน้หน้าแล้วก็มือเปลีป่ยๆนะคะแล้วเราก็จะใช้คลีนเซอร์ก่อนเลยคะ่ะก็จะใช้ไม่เยอะนะคะใช้นิดหน่อยเนี่ยค่ะแล้วเราก็จะคยี้มันเกิดฟองเยอะๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่คยีนีให้เกิดฟองเยอะเนี่ยมันจะมีประจุลบเยอะ,ะคะ่ะในตัวของคลีนเซอร์แล้วหน้าเราเป็นประจุบวกอะคะ่ะเมื่อประจุลบมาเจอกับประจุบวกจะได้ดึงสิ่งสกปรปกนะคะ่ะออกมาจากรูขุมขนและทาให้ผิวหน้านะคะสะอาดแล้วก็หมดจดคะ่ะ ถ้าเจอฟอง,งก็จะนั่นอีกหนึ่งน้อแล้วก็แข่งยี่เลยนะคะแล้วเราก็ถูไปบนนมเนี่ยนะคะใช้ฟองนี่นะคะ นะแล้วก็ถูไปบนหน้านะคะแล้วก็ทำการนวดเบาๆค่ะและะนน้วก็นวดเนาะเบาอาจจะดูเหมือนแรงนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเบาค่ะถ้าจมูกก็ ขึ้นถดลงอยงนี้นะคะแล้วก็จะท่านทาวสายพวกสีเสี้ยนได้ดีด้วยะคะ่ะแล้วก็นวดแบบนี้ก็จะเป็นอีกการกระชับแล้วก็ทำความาสะอาดได้ด้วยอันนี้ก็คือล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็จะทําการเทสนะคะว่าล้าเราล้างหน้าเนี่ยสะอาดหรือเปล่านะก็ใช้มือไป,ปเปลี่ยนนะคะลูบไปอย่างนี้นะคะอ่าเป็นการเทสอีสทีนะถ้าเกิดว่าเราล้างหน้าไม่สะอาดมันจะมีฟองออกมานะคะอย่างนี้นะคะ่ะปึ๊บเราเช็คปุ๊แล้วเราก็ ล้างน้ำสิเนาะโอเคอ่ะอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้เนะี่ยจะมีคิ้วนะแล้วก็จะมีตัวเขาเรียกว่าแนวะรองพื้นอยู่ใช่ไหมคะสําหรับสาวๆนะคะเป็นทริปเนาะที่แต่งหน้าหนานะคะก็คือให้ล้างหน้าแบบนี้ค่ะสองครั้งค่ะแล้วก็แล้วก็เวลาก่อนที่เราจะล้างหน้าทุกครั้งเราล้างมือด้วยสบู่ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามือเรามันเนี่ยค่ะมันจะเกิดฟองน้อยค่ะ อ่าอันนี้ก็สาดหมดจดแล้วใช่ไหมคะต่อไปค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือการใช้เซรั่มค่ะเรามาดูกันเลยค่ะสามารถทาได้ขนาดที่หน้าเปียกๆได้หรือว่าจะซับหน้าแห้งก็ได้นะคะเดี๋ยวเราปุ้มชินนะพูดภาษาที่หน้าแห้งดีกว่าจะได้เห็นชัดๆซับหน้าก่อนเนาะเนี่ยค่ะทำความสะอาไดได้สะอาดจริงอะค่ะเกลี้ยงเลยเนี่ยค่ะจะเห็นได้เนี่ยค่ะใช้ที่การซับเนาะเค <Okay. S 1> แล้วก็ เซรนั่งนี่นะคะก็ปิดฝามาแเราก็ใช้แค่หนึ่งปั๊มนะคะทั่วใบหน้าและลำคอได้เลยค่ะกดไปเต็มๆเ,เลยนะคะใช้แค่นี้เองนะนี่ค่ะวิธีการใช้นะคะเราก็เริ่มใช้นิ้วนางนะคะแตะนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็ทาใต้ตา,ตาค่ะทาบริวเวณแค่หนกแก้มก่อนนะคะปึ๊บแล้วก็แล้วเดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปเองนะคะตัวนี้ ก็มาแ้วจะช่วยพวกถุงใต้ตาแล้วก็ริ้วรอยก่อนไหวด้วยนี่นะขอมองกระจกนิดนึงเนาะมันขนัดนะคะประทาแบบนี้โอเคสว่วนขาเนาะให้หน้ายกกระชับประทานเานี่คนนยค่ะวนนี้ที่ใครค่ะ น,นิดนะคะนี่ค่ะแว่าหน้าผากเหมือนกันขบวนหข้าไเน,นี่ค่ะทั่วหน้าแล้วแล้วก็เห็นไหมว่ายังเหลือเซรั่มเราก็สามารถเอามาทาคอแล้วก็ทาหลังมือได้ด้วยอันนี้จะพอดีไม่ได้ล้างคอก่อนะเาอาทาบนหน้านะเนี่ยค่ะแล้วก็ขัดทานี่ค่ะแล้วก็เวลาคุณต้องก,ก,การยุบกระชับนะคะแล้วก็ แบบนี้นะคะเบาๆได้เลยเนาะจะสังเกตได้ว่าบอบมากนะคะจะช่วยยกกระชับตัวไเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะปั๊มเดียวใช้ได้ทั้งหน้าและคอเลยแล้วก็ถ้าในตอนเช้านะคะเราก็จะใช้มอยเจอร์ไรเซอร์ค่ะแล้วส่วนตอนคืนก็จะใช้เป็นไนท์ครีมหรือยวผู้สัตวที่แกใช้เดย์ก่อนนะคะตรงนี้เนาะก็ได้เราเดี๋ยวเรอสักแป๊บหนึ่งสาหรับใครที่หน้าหมาดนะคะจะรอให้หน้าแห้งก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราซับหน้าแห้งปับ๊บ ทาจะน้ำเสร็จก็สามารถลงได้เลยวิธีการใช้นะคะหนึ่งปั๊มกดไปเต็มเต็มเลยนะคะนี่อนนี้เมื่อกี้มักดไปเต็มอีกน,นิดนึงก็ได้โอเค,อเคแค่นี้พอวิธีการทาเดนะคะเราจะไม่ถูๆวนๆนี้นะคะเราใช้วิธีการวอร์มครีมก่อนนะคะวอร์มครีมในการตบตบวนๆนี้นะคะวิธีการวอร์มครีมเนาะเพื่อจะได้เพื่ออะไรเพื่อให้มันซึมเข้าสู่ผิวหนังใต้ผิวหนังของเราได้ดีขึ้นนี่นะ การที่ตกๆเราจะให้เอามอสเจอร์เนี่ยค่ะซึมลงไปใต้ผิวหนังแล้วก็ให้ SPS เนี่ยค่ะมันเคลือบอยู่ข้างบน,นค่ะอันนี้ค่ะผิวที่บอบบางก็ทำแบบนี้ได้นะคะในส่วนของลูมิเนสเนี่ยมีสารกันแดดให้เราด้วยเนี่ยค่ะเออแล้วก็เราก็ตกๆขอมองกระจกหน่ยนะนี่น้องเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยเนี่ยคะ่ะแล้วก็เอามาทาคอแต่ว่ามันไม่พอนะก็กดเพิ่มอีกปั๊มหนึ่งแล้วก็ทาคอได้เลยค่ะนี่ทาเมืเห็นเนาะโอเคอันนี้คือตอนเช้าถ้าตอนกลางคืนใช้นท์ครีมนะคะนี่ค่ะเปลี่ยนนิดหนึ่งนะไม่กีพ่งล้างหน้าระปุกนท์ครีมค่ะจริงๆแล้วอะ่ะในในกล่องอะคะ่ะเขาจะมีไม้พายมาแต่ว่าตัวเองอะคะ่ะทําให้พายหาย เดี๋ยวนี่เราจะใช้คัดต้นตปดแล้วก็จะให้ดูว่าปริมาณใช้แค่นิดหน่อยพอค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยค่ะเป็นสูตรเข้มข้นค่ะ,ะน้ำเสร็จเนาะมีบาปิดแบบนี้เรียบร้อยใช้ไปเยอะแล้วแหละอันนี้แล้วก็เดียวเอาให้ดูนี่นะคะน,นะนี่แค่นี้ไม่เห็นนะฟ้าไม่รู้ชัดๆเลยดีกว่า ใช้แค่นี้พอค่ะแล้วก็ทาบนเหมือนทาเซรั่มปะให้ทั่วใบหน้าแค่นี้เองค่ะใช้นในตอนกลางคืนนะคะเสร็จแล้วสาวๆที่อ่านนี่แล้แพ่นะคะสระจสาวๆที่อาจจะแต่งหน้านะคะแล้วก็สามารถลงรองพื้นลงบีบีแล้วก็แต่งหน้าตามปกติได้เลยค่ะอันนี้คือขั้นตอนการใช้ผลิตภัณฑ์ลูมิเนสค่ะมาต่อกันที่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวตัวกันเลยนะคะตอนนี้จะชาว์เจลแล้วก็อาบน,น้ำเหมือนอาบน,น้ำปกติก็ทําตัว ให้เปียกนะคะเราจะสาดที่แขนงข้างนึงนะนี่ค่ะถ้าเปียกเหมือนเราอาบน้ำปกติค่ะแล้วเราก็กดเนี่ยค่ะหนึ่งปั๊มนะคะแล้วก็ถูลงไปบนหยาบน้ําก็ได้แต่วันนี้เราไม่มียาน้ําก็ธรรมดาเนาะมันอาบน้ำปกติเนี่ยค่ะแล้วก็จะช่วยผิวเราเนี่ยค่ะกระจ่างใส โอเคเสร็จแล้วก็ล้างออกอันนี้ไม่กลิ่นหอมมากเลยแต่กลินมันคงไม่ทะลุแน่ๆเลย <Okay. S 1> เคเสร็จแ,แ,แล้วเราเดี๋ยวจะซักผิวให้ดูนะคะจะได้เห็นความแตกต่างนี่จะ้ะข้านี้ใช้นะแล้วก็ข้านี้ไม่ได้ใช้ พออาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็ทาครีมใช่ไหมคะเราก็มาต่อกันที่นี่เลยคะ่ะบอดี้โลชั่นค่ะบอดี้ <Body S 2> โลชั่นของลูมิเนสคะจะมีสารกันแดดด้วยและนี้ก็คือช่วยผิวขาวกระจ่างใสปกป้องสแสงแดดแล้วก็กระชับผิวด้วยค่ะปกปะติเดี๋ยวเข้อสบายทีนึงจะหมดแล้วก็เหมือนทาครีมปกติค่ะปกติ จะช่วยกระชับในส่วนของตัวใบใบาอาร์มตัวนี้ด้วยเนาะกระชับท้องผิวร้อยอ่ะดูกันเลยค้าที่ใช้กับค่าที่ไม่ใช้แตกต่างกันใช่ไหมคะดูแลผิวหน้าเสร็จแล้วก็ดูแลผิวตัวค่ะแล้วก็เสร็จคลิปนี้แล้วนะจ๊ะหวังว่าหลายๆคนคงชอบนะอยากใช้ดูพินเนสค่ะ Come on.